Lazy Boy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของเทคโนโลยี วัตถุดิบการตัดเย็บการผลิตตัวโครงสร้างของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะพิเศษเลยเป็น bucket seat จะรู้สึกสบาย
นั่งเขาก็เหมือนโอบอุ้มเราไปเลย
ยังกับอยู่บนปุยนุ่นสบายมาก
นั่งไปแล้วว่านอนหรือเอนหลังไปรู้สึกผ่อนคลาย สามารถที่จะปรับทิศทางของการนอนการนั่งต่างๆ ได้หลายมิติหลายมุมมองนะครับ
ที่ Karnesh Wellness แห่งนี้จะตกแต่งด้วยโทนสีขาวผสมกับสีทองเพื่อให้มีความเรียบหรูดูสบายตา เน้นในการสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยค่ะ เราให้บริการในเรื่องของการทำเซลล์บำบัดแบบครบวงจร เป็นต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลยค่ะ เรามีแลบเป็นของตัวเอง ผลิตตัวเซลล์บำบัด เพื่อที่จะส่งต่อไปยังปลายน้ำซึ่งปลายน้ำก็คือ Karnesh Wellness แห่งนี้ค่ะ
ในเรื่องของเซลล์บำบัดจริงๆเป็นวิทยาการทางการแพทย์สมัยใหม่พอเราเห็นประโยชน์ของตัวสเต็มเซลล์ว่ามันสามารถเข้าไปช่วยซ่อมแซม ฟื้นฟูอวัยวะต่างๆ ส่วนต่างที่เสื่อมภายในร่างกายเราให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ในการให้เซลล์บำบัดนะครับจริงให้เวลาค่อนข้างนานครับ 2-3 ชั่วโมง ระหว่างที่ผู้เข้ารับบริการเนี่ยให้เซลล์บำบัดก็ต้องอยู่ใน position ที่ถูกต้องอยู่ในเก้าอี้เอนนอนที่เหมาะสมกับสรีระนะครับดังนั้นจากที่เราลองใช้มาหลาย ๆ ตัวเรารู้สึกว่า Lazy Boy เนี่ยตอบโจทย์
Lazy Boy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ลูกค้าเนี่ยมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ เรื่องของเทคโนโลยี วัตถุดิบการตัดเย็บการผลิตและแน่นอนค่ะว่า Lazy Boy ก็เป็นแบรนด์ที่เราสามารถไว้ใจได้อย่างแน่นอน เพราะว่าด้วยนวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวโครงสร้างของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะพิเศษเลยเป็น bucket seat จะรู้สึกสบาย เป็นเก้าอี้ปรับเอนนอนที่เหมาะกับสรีระ แล้วเขาก็มีระบบในเรื่องของการดันเอวนะคะ การดันศีรษะก็ทำให้ปรับได้ตามความเหมาะสมของสรีระของเรา
ยังไม่ทันได้ drip ตัว Cell Booster เนี่ยฮะอยากจะนอนแล้วมันนุ่มมันสบายนั่งไปแล้วว่านอนหรือเอนหลังไปรู้สึกผ่อนคลาย สามารถที่จะปรับทิศทางของการนอนการนั่งต่างๆ ได้หลายมิติหลายมุมมองนะครับ
อย่างกับตัวอื่นนั่งเราก็จะต้องขยับบ่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนี่เขานั่งเขาก็เหมือนโอบอุ้มเราไปเลยอย่างนั้นนะคะ
ยังกับอยู่บนปุยนุ่นสบายมากจริงๆมันเหมือนกับการให้รางวัลกับชีวิต
ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆ ทั้งของการบำรุงดูแลร่างกาย แล้วก็ผ่อนคลายในการมาใช้บริการที่นี่ชอบมากเลยนะครับ
การรักษาด้วยเซลล์บำบัดเป็นระดับ top ของการดูแลสุขภาพก็ต้องคู่กับเก้าอี้ Lazy Boy รุ่น top ด้วยเหมือนกันให้ผลตอบรับกับคนไข้ที่พึงพอใจที่สุด
ก็ดูสิคะว่านั่งสบายแค่ไหน